บทที่ 6 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก อนริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อนริโย อนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะ ละภันติตัมปิตังทุกขัง สังคิตเตนะ ปัญจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปนพภวิกานันทิราคะสหคตา ตตระตตราภินันทินี เสยยะทิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปฏินิสสัคโค มุตติ อนารโย อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอ นุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธคามินีปะฏิปะทา อะริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะโข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทะสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสะนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อะนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะ เม ทัสสะนัง อุทะปาทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะมันติมัง ชาติ นัตถิธานิ ปุนัพภโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ สมุทยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก ภุมมา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา ปาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตะรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปะติวัตติยัง สะมะเณนะวา พราหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พราหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitā devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti.